วันนี้มารีวิวนะครับ อาหารเสริมที่เราควรจะต้องทานเป็นประจำในทุกๆวัน นอกจากผิวพรรณที่เราต้องดูแลแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับทุกคนก็คือดวงตาเรา ดวงตาเราโดนทำลายจากหลายสิ่งที่เราไม่รู้ อันที่หนึ่งก็คือมลภาวะ อันที่สองก็คือแสงแดด และที่สำคัญเลยก็คือแสง blue light จากจอมือถือและจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งพวกนี้อาจจะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องของจอประสาทตาเสื่อม น้ำวุ้นลูกตาเสื่อม ต้อหิน ต้อกระจก การระคายเคืองของที่ตา ซึ่งอาหารเสริมที่ต้องทานเป็นประจำทุกวันช่วยเรื่องของบำรุงดวงตาและป้องกันการเสื่อมของดวงตาเหล่านั้นน่ะต้องประกอบด้วยซีแซนทีน ลูทีอีน และสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ และจะต้องมีปริมาณที่มากพอ ปกติแล้วอาหารเสริมทั่วๆไปที่มีหลายๆสารประกอบกันนั้นน่ะปริมาณมันน้อยมากนะครับ แต่ว่าแนะนำตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีปริมาณสารต่างๆ เหล่านี้ในปริมาณที่มากพอและได้ผลจริง มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับดวงตานะครับ หรือมีข้อสงสัยสอบถามมาได้เลยครับ คอมเมนต์มา